วิธีการหาเซนีประจำวันสำหรับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปดูคอนเทนต์ใหม่ครับที่ผมพยายามรวบรวมข้อมูลให้กับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราเนี่ยเห็นตลาดแล้วว่าขายของค่อนข้างยากนะครับณปัจจุบันขายอะไรก็ติดดอยทั้งนั้นเลยนะครับก็ค่อนข้างยากมาก1ชิ้นใน1วันว่าเราจะออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะที่คนเนี่ยต้องการนะครับในการทำคราฟของแล้วก็ทำสมุดถ้าเป็นของอุปกรณ์ต่างๆที่เราทำการตีบวกแล้วก็นำไปขายเนี่ยจะขายออกค่อนข้างยากนะครับซึ่งเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะรวบรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสร้าง ID ว่าเราควรสร้างตัวละครใน1 ID 3 ตัวละครว่าเราจะสร้างเป็นพ่อค้าและทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้เราสามารถหาเซนีได้ในส่วนของ quest ต่างๆที่เราจะได้เซนีประจำวันนะครับในส่วนของการ craft ของดูตลาดว่าดูยังไงขายของยังไงถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเริ่มต้น1เท่าแต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็กเริ่มต้น3เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับแล้วครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันก็จะเป็นวิธีที่ basic ที่สุดนะครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับแต่หลายคนก็ยังไม่รู้นะครับเราเนี่ยควรที่จะมาหากาฟ้านะครับของที่เราได้ประจำวันนะครับในส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทำการฝากที่คลังซึ่งคลังมันก็จะมีคลังรวมนะครับที่3ตัวละครสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองครับซึ่งสิ่งที่เราจะฝากเข้าไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ1ก็จะเป็นส่วนของถุงเซนีนะครับที่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเองเราก็จะได้เซนีแต่ถ้าเรานำไปขายโดยให้ตัวรองของเรานะครับนำไปขายแทนเนี่ยเราก็จะได้เซนีค่อนข้างเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็แนะนำนะครับตัวละครรองที่เราทำเนี่ยก็ต้องเป็นตัวพ่อค้าด้วยเราถึงจะได้เปอร์เซ็นต์ในส่วนของการขายเซนี และส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ดันลิฟซึ่งอุปกรณ์ดันลิฟครับที่เป็นตีบวกสูงๆถ้าเราเอาไปขายเราก็จะได้แพงนะครับและไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่เรา drop จากการตีมินิตีบอสนะครับที่เราเก็บสะสมกันเยอะๆและไอเทมส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยส่งไปให้ตัวเด็กโดยตัวเด็กก็ต้องเป็นพ่อค้านะครับถึงจะสามารถทำได้ก็คือหินธาตุนั่นเองครับหินธาตุต่างๆพวกนี้นะครับสามารถให้ตัวเด็กเนี่ยนำไปใช้งานได้ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน ID มาครับเราก็จะเห็นว่าเราสามารถทำได้3ตัวละครซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ทำนะครับก็อย่าลืมนะให้เราไปสร้างอีก1ตัวละครครับให้เป็นครบ3ส่วนวิธีการสร้างเนี่ยผมแนะนำให้สร้างเป็นพ่อค้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเราจะได้อะไรเยอะมากนะครับถ้าเราทำ3ตัวซึ่งเหตุผลในการทำ3ตัวผมจะแนะนำต่อไปครับแต่ตอนนี้ผมจะไปขายของให้กับเพื่อนดูก่อนนะครับจากนั้นให้เราเปิดที่คลังรวมครับเราก็นำของพวกนี้นะครับนำเข้ามานะครับต่อจากนั้นให้เรานะครับเข้าไปที่ skill ก็แนะนำว่าให้เรานะครับทำการเร่งเลเวลโดยทำการอัพนะครับในส่วนของ OC เนี่ยให้เต็มและถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราเลเวล40 เราจะสามารถนำของบางอย่างไปให้กับตัวหลักของเราได้ใช้แต่ว่าถ้าเราไม่ถึงเลเวล40 ครับเราก็ไม่สามารถนะครับนำของจากตัวเด็กเนี่ยไปให้ตัวหลักใช้ในคลังรวมได้นั่นเองครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถึงแม้เลเวลเรายังไม่ถึงเราก็สามารถกดเข้ามาขายของได้ครับ โดยขายของถ้า OC เราเต็มเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็คือ 24% นะครับโอเคทีนี้เรามากดขายของครับเราก็จะเห็นว่านะครับถ้าสมมุติว่าเราขายดันลีฟซึ่งดันลีฟเนี่ยราคาเซนีที่มันจะเพิ่มขึ้นคือมันเพิ่มขึ้นน้อยมากแนะนำนะครับก็ไม่จำเป็นก็ได้นะที่เราจะให้ตัวเด็กมาขายเราอาจจะไปขายเองก็ได้นะครับประหยัดเวลานะครับในการโอนย้ายของนะครับผมเราก็จะเห็นว่า 45,000 เนี่ยเขาไม่ได้คิด 24% ของ 45,000 นะครับเขาให้เราแค่24เซนีเท่านั้นเองต่อชิ้นนะครับก็คือประมาณนี้แหละไม่ว่าคุณจะบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะให้แค่24นะครับ24เซนีเท่านั้นถ้าเป็นดันลีฟแต่ถ้าเป็นของอุปกรณ์อื่นนะครับที่เรา drop จากบอสหรือมินิบอสต่างๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมราคาเราก็จะเห็นว่า864เขาก็จะคิด 24% ของเซนีราอุปกรณ์เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกันนะระหว่างไอเทมดันลีฟกับไอเทมที่ drop จากบอสต่างๆและก็ monster ต่างๆนะครับถ้า drop กับ monster ต่างๆแนะนำให้ตัวเด็กที่เป็นพ่อค้ามาขายราคามันจะได้เยอะกว่านั่นเองครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับผมขาย 21 นะซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับของที่ drop กับมอนกับมินิบอสต่างๆเนี่ยเวลาเรานำมาขายนะครับราคามันจะได้เยอะซึ่งเซนีที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ 108,000 เลยตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้มนะครับนอกจากดันลีฟนะครับจะได้แค่24เซนีเท่านั้นเองเราก็สามารถใช้ตัวหลักเนี่ยขายเองเลยก็ได้นะครับเพื่อประหยัดเวลาในการโอนย้ายของนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นของที่ drop จากมอนมินิบอสนะครับก็สามารถนำมาขายตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ 108,000 เลยนะก็ถือว่าได้เยอะมากครับและต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของถุงเซนีครับถุงเซนีที่เราได้จาก quest ประจำวันต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะให้เซนีเราเยอะเหมือนกันนะครับผมขาย4ถุงนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับ เซนีที่ผมได้มากขึ้นนะครับก็คือ 1,920 เลยถ้าสมมุติว่าเรามีหลายๆถุงที่เราเก็บสะสมได้เราให้พ่อค้ามาขายมันก็จะได้เยอะเหมือนกันอันนี้ก็จะคุ้มมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าเรา login เข้ามานะครับใน1วันที่เราจะเล่นให้เรานะครับทำการเข้าไปที่สมาคมอาหารเซนีที่เราจะได้เยอะนะครับให้เราสังเกตนะครับจะมี NPC ตรงนี้จะมี quest ประจำวันทุกตัวละครเลยใน3ตัวละครของเราครับให้เรากดเข้ามาแล้วนะครับทำการคุยจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการสร้างอาหารหรือ craft อาหารครับโดยตามชื่อเลยอาหารต่างๆก็ตามชื่อนะครับมันจะไม่ตรงกันในระหว่าง3ตัวละครครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการ craft เขาก็จะให้เรานะครับทำการ craft ตัวนี้ผมก็จะทำการ craft ครับโดยการ craft ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับว่าจะ craft เท่าไหร่นะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จของมันนะครับพอเราส่งขึ้นมาครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเงิน 70,000 ต่อตัวละครนะครับซึ่งทั้งหมดที่เราจะได้ก็คือ3ตัวละครก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ 210,000 เซนีนั่นเองครับต่อวันนะครับผมตรงนี้ถือว่าได้เยอะมากและเราก็จะได้กล่องของขวัญเพื่อที่จะทำการเปิดลุ้นนะครับในส่วนของอาหารด้วยตรงนี้เราก็จะได้เลือดนะครับมันก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบอาหารที่เราจะสามารถทำดาวสูงๆได้นั่นเองครับตรงนี้ถือว่าเป็นเซนีฟรีที่คุ้มมากๆนะครับผมอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับต่อมาเลยสิ่งที่เราจะได้เซนีต่อวันครับก็คือให้เราครับกดเข้าไปที่คำว่ารายวันมันจะทำการแยก3ตัวละครเลยนะครับเราสามารถกดรับได้เลยโดยแต่ตัวละครครับเขาก็จะเอาอยู่ที่เลเวลยิ่งเราเลเวลสูงเราก็จะได้ best กับ job ที่สูงมากขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยกดได้ทั้ง3ตัวละครเลยครับมันจะทำการแยกกันอยู่แล้วเรามาพูดถึงในส่วนของหินธาตุให้เราวิ่งมาที่ map นะครับตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่นะครับตรงนี้นะมันจะมี NPC ตัวหนึ่งที่ครับที่รับทำในส่วนของการแปลงหินธาตุโดยหินธาตุของเราครับจะเอาไปทำการ craft ลูกธนูให้เราสังเกตครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับกดติ๊กเข้าไปนะและจากนั้นนะครับให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราจะ craft ก็คือหินธาตุที่เรามีครับทำการนำมา craft เป็นลูกธนูนะครับโดยจะไม่เสียค่าเซนีเลยในการ craft ให้เรานะครับสังเกตนะผมมีหินธาตุอยู่100สำหรับหินธาตุธาตุไฟผมผลิตออกมาครับปึ้งผมก็จะได้นะครับในส่วนของลูกธนูคือลูกธนูที่ผมได้มันก็จะเยอะมากนะครับเวลาเราไปขายเราก็จะไปขายนะครับกับ NPC ตัวเดิมเลยที่ทำการซื้อเลือดจากนั้นเราก็กดขายปกติเลยครับสิ่งที่เราได้จะได้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับก็คือในส่วนของ เรามีเท่าไหร่เรากดขายเลยครับและเซนีที่เราจะได้เพิ่มเห็นไหมครับ 24% นะครับตามจำนวนที่เราขายได้เลยตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่ามากๆนะครับใครที่มีหินธาตุอยู่นะครับเอาไปแปลงให้ตัวรองหมดเลยนะครับพอตัวรองนะครับทำการขายแล้วมาแปลงเป็นลูกธนูเนี่ยเซนีที่เราจะได้นะครับมันค่อนข้างเยอะมากเลยกดขายแบบนี้ครับเซนีนะครับจากเซนีที่ผมมีอยู่ 8M นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 12M แล้วจากการที่ผมทำตามหัวข้อนะครับและต่อมานะครับในการหาเซนีอีก1วันครับผมเชื่อว่าทุกคนมีถังสีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับที่สีที่ขายดีที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของสี black หรือสีดำนะครับสีตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นวัตถุดิบแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะหาที่ไหนเนี่ยมาทำการ craft นะครับกับวัตถุดิบตรงนี้นะเราก็สามารถนำมา craft ตรงนี้แล้วก็เอาไปขายในตลาดกลางได้ครับซึ่งตลาดกลางพอเรา craft มาเราก็จะได้เซนีที่ค่อนข้างเยอะกดไปที่ item แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบนะครับเราก็เห็นว่าสีที่ขายดีนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในส่วนของสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยจะขายดีมากๆเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ออกนะปัจจุบันสีดำนะครับค่อนข้างที่จะขาดตลาดเลยตอนนี้มีอยู่แค่84นะครับมีแป๊บเดียวก็ขายออกหมดครับซึ่งราคามันก็จะแพงมากๆนะครับ 56,000 เลยนะต่อมานะครับก็คือให้ตัวเด็กนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยไปทำการเก็บกล่อง ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเก็บกล่องระหว่างกล่องฟ้ากับกล่องม่วงครับถ้าเป็นกล่องขาวเราไม่จำเป็นก็ได้นะครับหรือถ้าเราอยากได้วัตถุดิบเราก็สามารถไปเก็บกล่องขาวได้นั่นเองครับเพราะทุกตัวละครนะครับรวมหมดแล้วมันจะได้อยู่ตัวละครละ 10M ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะครับหรือเก็บกล่องให้หมดเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 30M ครับใน 3 ตัวละคร อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเซนีในเบื้องต้นนะครับทั้งหมดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการหาเซนีณตอนนี้ณปัจจุบันซึ่งมันเป็นเซนีฟรีซึ่งข้อมูลไหนนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆก็สามารถนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ